สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึง 3 ราศีค่ะ ที่กำลังจะหลุดพ้นหมดเคราะห์นะคะ หลุดพ้นวิบากกรรม ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ค่ะ ก็นะคะเป็นกำลังใจให้กับชาว 3 ราศีด้วย มาเริ่มกันที่ราศีแรกค่ะ นั่นก็คือชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม ชาวราศีมิถุนนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาหลายเดือน หรือบางท่านอาจจะเป็นปี เราเนี่ยนะคะจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินตลอด บางคนนะคะ รอเงินก้อนอาจจะก้อนไม่ใหญ่มาก รอเงินสักก้อนหนึ่ง เงินเหล่านี้อาจจะช่วยต่อยอดชีวิต อาจจะช่วยนะคะนำไปทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น บางท่านนะคะ อาจจะนำไปใช้หนี้ที่มีอยู่ บางท่านรอคอยเงินก้อนนี้ค่ะ ไม่ว่าเงินก้อนนี้คุณคาดหวังจะได้มาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นการได้มานะคะ โดยเสน่หา การได้มานะคะ จากการที่เรานะคะเป็นคนกลางเป็นนายหน้า การได้มานะคะ จากผลประโยชน์ในเรื่องของงานที่เราทำงานเสริมที่เราทำก็ดี หรืออาจจะได้มาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคนในครอบครัว ต้องพูดเลยค่ะ ว่าหลังนะคะ สิ้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปคือเข้าเดือนธันวาคม ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะได้เงินก้อนอย่างที่เราต้องการค่ะ ดังนั้นหลายคนนะคะ ที่อาจจะรอมานานจนบางคนเสียใจผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเลิกหวังละ อยากให้หวังอีกสักเฮือกนึงค่ะ เดี๋ยวต้นเดือนนะคะธันวาคมมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีค่ะ และสำหรับชาวราศีมิถุนท่านไหนนะคะ ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว บางทีมันมีอะไรที่ติดพันพัวไม่พันไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญา บางคนติดพันในเรื่องของทรัพย์สินมรดกพินัยกรรม บางคนติดพันในเรื่องของคดีความ โดยเฉพาะคดีความในเรื่องของเงินเงินทองทอง เอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย มันทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยเรียกได้ว่าเครียดอย่างต่อเนื่องเครียดด้วยตัวเองไม่พอ ก็สู้หน้าคนในครอบครัวไม่ติด เรารู้สึกผิดหวังกับตัวเอง และเราก็กลัวว่าสิ่งที่เราเนี่ยทำให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนเรื่องเงินกับเราเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยอาจจะรู้สึกอาย อาจจะรู้สึกไม่อยากเข้าสังคม อาจจะรู้สึกว่าจะทำอะไรก็ดูคำพูดเราไม่มีความน่าเชื่อถือเหมือนเมื่อก่อน อดทนรอนะคะ เดี๋ยวผ่านสิ้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยมันดีแน่นอนนะคะ คดีความต่างๆ เรานะคะ จากที่ไม่รู้นะคะว่าจะต่อสู้ยังไง เรานะคะอาจจะมีทนายที่ดีอยู่แล้วล่ะแต่มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมิถุนนะต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไปจะได้เจอทนายที่ดีกว่า ทนายที่ดีกว่าในที่นี้เนี่ยอาจจะช่วยเหลือแนะนำให้เราเนี่ยได้นะคะเจอทางออกของคดีความหรือปัญหาในเรื่องของการเงิน ไม่ใช่เรื่องของการเงินอย่างเดียวชาวราศีมิถุนต้องบอกเลยป่วยกายไม่ว่าหมอรักษาได้แต่ป่วยใจนี่สิเครียดง่ายนี่สินอนไม่หลับนี่สิอาการที่เกี่ยวข้องกับ สภาพจิตใจที่มันเกิด การเครียดก็อาจจะเป็นในเรื่องของระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายในเรื่องของความเครียดจนความดันขึ้นชาวราศีมิถุนจะดีขึ้นเมื่อปัญหาการเงินเนี่ยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็เรียกได้ว่าต้นเดือนธันวาเนาะจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาแน่นอนอาจารย์แนะนำให้ชาวราศีมิถุนเสริมดวงเนาะสักนิดหนึ่งก่อนที่จะผ่านสิ้นเดือนพฤศจิกายนถ้ามีโอกาสทำได้ก็ถือศีลเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการถือศีล5การสวดมนต์การนั่งสมาธิการกินอาหารมังสวิรัตินะคะอาจจะแค่วันละมื้อก็ได้หรือสัปดาห์ละ1วันก็ได้หรือแม้กระทั่งการทำบุญระลึกให้กับบรรพบุรุษของเราจะช่วยส่งเสริมบุญกุศลนี่แหละจะทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ราศีที่2นะคะที่เรียกได้ว่าจะหลุดพ้นหมดเคราะห์หลุดพ้นวิบากกรรมในตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไปนั่นก็คือชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมชาวราศีธนูเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ ในครอบครัวก่อนชาวราศีธนูความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยต้องพูดได้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับญาติพี่น้องเราเกิดขึ้นกับบุพการีเราเกิดขึ้นกับลูกหลานเรามันเป็นปัญหาที่พัวพันกันมาสักระยะหนึ่งละเราด้วยความที่มีอีโก้เราด้วยความที่เป็นคนแข็งเราด้วยความที่เคยเป็นคนเก่งเคยเป็นคนที่จัดแจงจัดการแล้วก็มีอำนาจในบ้านแต่พอวันเวลาผ่านไปเราก็จะต้องยอมรับเนาะว่านะคะบางทีเนี่ย ความสัมพันธ์ในบ้านหรือในครอบครัวมันอาจจะตกไปอยู่ในคนอื่นในครอบครัวมันอาจจะทำให้เราโดนลดนะคะบทบาทลงมันก็เป็นเรื่องปกติที่ชาวราศีธนูบางคนจะเครียดและจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการได้รับความสนใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายแต่ขอให้คุณยอมรับขอให้คุณยอมถอยขอให้คุณลดความเครียดลงนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวจากที่ห่างห่างหายกันไปจากที่ไม่ได้มาสนใจกันก็จะมีความชัดเจนกันมากขึ้นนะคะเราต้องรู้จักถอยแล้วดวงเราจะดีขึ้นอะไรที่ขอโทษได้พูดขอโทษอะไรที่ขอบคุณได้แล้วมันทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกในเชิงบวกอาจารย์เชื่อว่าชาวราศีธนูเอ่ยปากไปไม่ได้ทำให้ตัวเองดู ด้อยค่าแต่มันจะทำให้เราดูยิ่งใหญ่ในสายตาคนใกล้ตัวเรานะคะเชื่ออาจารย์นะและสำหรับนะคะชาวราศีธนูถ้าพูดถึงเรื่องความรักอีกรูปแบบหนึ่ง อาจจะเป็นความรักนะคะเกี่ยวข้องกับคนรักดังนั้นชาวราศีธนูท่านใด แต่งงานแล้วมีคู่แล้วมีแฟนแล้ว ที่ผ่านมานะคะชีวิตครอบครัวชีวิตคู่เนี่ยมันอาจจะระหองระแหง นะคะอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเข้ามา อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าทัศนคติไม่ตรงกันปัญหาในเรื่องของผู้คนนะคะอาจจะมีความรักซ้อนมีความรักมือที่สามมีประเภทว่าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้หรือมันมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ประเภทว่าเหมือนกับเขาจะรักเราแหละแต่ก็ให้เวลาเราไม่เต็มที่ ทุกอย่างมันดูครึ่งๆกลางๆแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นปีบางคนไม่กี่เดือนแต่ทรมานเหมือนเราแบบทุกข์อย่างเงี้ยมาเป็นปีบางคนตัดสินใจอยากจะเลิกบางคนตัดสินใจอยากจะหย่าบางคนอยากจะตัดสินใจแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่งให้ผ่านช่วงเนี้ยสิ้นเดือนพฤศจิกายนไปก่อนแล้วค่อยเริ่มตัดสินใจใหม่ นะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะดีขึ้น อาจารย์เจนแนะนำนะคะให้ชาวราศีธนูนะคะเสริมดวงนะคะง่ายๆค่ะไปที่วัดไปที่ศาลเจ้าไปที่ไหนก็ได้แล้วไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะทุกอย่างมันจะช่วยส่องแสงสว่างให้กับชีวิตของเราให้กับความคิดของเราให้เราได้เจอทางออกนะคะและเจอคำแนะนำดีๆในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ราศีที่3นะคะที่เรียกได้ว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2567 เนี่ยจะหลุดพ้นหมดเคราะห์หลุดพ้นวิบากกรรมนั่นก็คือชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมชาวราศีกุมอ่ะต้องบอกเลยปีนี้ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกคิดว่าจะหาเงินยังไงคิดว่าจะทำงานอะไรให้ประสบความสำเร็จคือมันเหมือนกับไม่ว่าชาวราศีกุมจะอยู่ในวัยไหน ก็อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากที่จะมีเงินเข้ามาไม่อยากพึ่งพาใครดังนั้นเนี่ยหลังจากสิ้นเดือนพฤศจิกายนสิ่งที่มันชัดเจนที่อาจารย์เห็นมันก็คือในเรื่องของการงานการเรียนการสอบแข่งขันเรื่องของธุรกิจดังนั้นชาวราศีกุมเนี่ยขออยู่นิดเดียวแหละใส่ความมั่นใจเข้าไป ใส่ความกล้าหาญลงไปใส่นะคะ แรงที่เราจะพุ่งชนเข้าไป นะคะอย่าอ่อนแออย่าหมดหวังอย่าไปฟังคำคนอื่นมากทำให้เราบั่นทอนทุกอย่างเนี่ยตัดไปให้หมดนะคะใส่ความอดทนใส่ความมุ่งมั่นแล้วก็เหยียบให้เต็มที่เลยคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและที่สำคัญพอการงานการเรียนการแข่งขันธุรกิจมันเริ่มดีผลประโยชน์สิจากการเรียนนั้นผลประโยชน์จากการแข่งขันนั้นผลประโยชน์จากการทำงานนั้นหรือธุรกิจนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยได้เงินทองเข้ามา มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตหลังจากสิ้นเดือนพฤศจิกายนไป รวมถึงนะคะชาวราศีกุมเนี่ย จะนะคะพบความจริง ที่ว่าเฮ้ยเราอ่อนแอมานานเรารู้สึกกังวลมานานเรากังวลเหลือเกินว่าคนคนนี้จะคิดยังไงกับเราเจ้านายจะคิดยังไงกับเราครูจะคิดยังไงกับเราหัวหน้าจะคิดยังไงกับเรา หรือคนอื่นคู่ค้าทางธุรกิจจะมองเราอย่างไร เราเครียดมาเป็นปีแต่เดี๋ยวพอสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ทุกอย่างมันจะหายกัดกุ้มเองเพราะเราจะไปเจอความจริงว่าเฮ้ยคนอื่นเขาไม่ได้มองเราอย่างที่เราเครียดไปมันก็เหมือนเราเครียดเสียพลังงานชีวิตไปเปล่าๆนะคะเอาเวลาไปเสริมดวงดีกว่าอยากให้ชาวราศีกุมเน้นนะคะการเสริมดวงด้วยการทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพนะคะการทำบุญกับคนยากจนยากไร้นะคะและนี่ก็คือ3ราศีที่พูดกับคุณได้เลยค่ะว่าคุณนั้นนะคะกำลังจะหลุดพ้นเคราะห์กรรมหลุดพ้นวิบากกรรมขอให้คุณโชคดีขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆกระเป๋าสตางค์ที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ค่ะ